สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิ กับน้องโดนัทโอ้ กับน้องข้าวหอม น้องข้าวหอมมารอใคร มารอใคร ตอนนี้มันมาหอดเมืองไทยแล้วครับโอ้จะจอดเรื่องในนอรถหน่อยนอ สวัสดีครับอาจารย์นัทครับ อ้าวน้องข้าวหอม ไปดับเครื่องดีกว่า ว่าสมุยกรถนี้บ่นะ ลูกชินจังครับนี่ พอดีจอดรถที่นี่น้องก็หอมน้องโดนัทมาถึงแล้ว จะเดินดูดูครับ รอพี่ป้าป๋าไปดับเครื่องก่อนแป๊บหนึ่งนะ ป้าป๋าดับเครื่องแป๊บหนึ่งนะ ยืนรอตรงนี้นะ รอตรงนี้แหละรอตรงนี้แหละ สวัสดีครับ แซ็กซ่าวครับ ตอนนี้น้องของน้องโดนัทก็มาบินมาถึงเมืองไทยแล้ว รถจอดนี่นะ แป๊บเดียวไปรับคนเข้ามาครับ
อยู่ใด จอดอยู่ใด
นะครับ หมองหั้นครับ
มีคนอยู่นำบ่ล่ะ
มุ้ยไผ ผมจะเอากระเป๋าแล้วกลับมาแล้วครับ อยู่นี่ครับ
ฟ้าวไปฟ้าวมาเด้อ
ครับ ครับ ครับผม
เอาสิมาล็อกรถเจ้าเด้
ครับผม เบิ่งให้ผมไม่ได้ครับ แป๊บเดียวครับ ผมไม่ไหลครับ ไม่พอรถ นี่น้องข้าวหอม ว่าเขาจะบล็อกเขาเราบอกเลย กลัวเขาล็อกรถไป สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่สนามบินสุวรรณภูมิ น้องข้าวหอมมารออาโดนัทนี่ เขาจะรับทำไมล่ะ เอ้า สวัสดีครับพี่ปา รถที่จอดอยู่นี่เขาสิล็อกล้อเลย โอ้ รถว่าสิเข้าไป กูเขาขอรถให้ เลยยางบอกข้าง สวัสดีครับทุกท่านนะครับ นี่ครับ ทั้งรถทั้ง <laughs> หลานหน่อย <laughs> แผนกไล่กันไล่รถ สวัสดีทุกท่านนะครับตอนนี้มารับน้องโดนัท สวัสดีครับวิชาญ ไม่คำนามครับ จักเสียไปจอดร้านจอดรถจะใครเนาะ <laughs> พอรถก็ไม่ให้จอดนะครับ งานกับว่าเสลี่ยม <laughs> งานว่าเสลี่ยมได้ไหมพวกรถกัน ถ้าล็อกรถว่าสัญญาก็ไม่ได้เมื่อย หลานสาวน่ารักครับ ติดปูครับติดปู น้องข้าวหอมมารออาโดนัท เห็นอาโดนัทหรือยัง เดี๋ยวรออยู่ข้างนอกอีกแล้วครับ เพราะว่ารถ มันติดแห้ง เดี๋ยวเขาจะล็อกล้อ สวัสดีครับพี่ประกรณ์ครับวันนี้ออกงานไหนครับ วันนี้มารับลูกสาวครับมาจากอเมริกาครับ แต่ว่า นี่ครับ ห้ามจอด เอาเมื่อไหร่ <laughs> มันก็หอม จะเอ เอาในเม็ดไปไหนนะเม็ด
ไม่มี
ฮะไม่มีบ่ สวัสดีครับ พอดออดิโอครับ ตอนนี้เลยผมอยู่ที่สุวรรณภูมิ ตำรวจมาแล้วตำรวจมาแล้ว กระโดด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  หอมหอมขึ้นรถ
ของท่านยังไม่พร้อมผู้โดยสารของท่านยังไม่ออกมานะครับ นำรถของท่านเข้าที่ตัวอาคารลานจอดนะครับอาคารลานจอด ด้านขวาของท่านนะครับอาคารลานจอดด้านขวาของท่านมองไป
เข้าไป
ชัดเจนนะครับนำรถของท่านเข้าที่ตัวอาคารลานจอดก่อนนะครับ ให้ญาติของท่านพร้อม หรือผู้โดยสารของท่านพร้อม แล้วก็นำรถของท่านขึ้นกลับมารับใหม่นะครับ
โอ้ย เราจอดที่ลานจอดรถดีกว่าเนาะ น้องข้าวหอมเนาะ ใช่ไหมน้องข้าวหอม นี่ไงน้องข้าวหอมใส่แมส สดท้ายกันครับผม รออยู่นี่รถดีดาเพราะว่าคันยุมีคนอยู่ในรถบ่เป็นหยังครับ คันหนีจากรถไปเขาจะ หอบครับมีรถยกพร้อมเลยครับอยู่นี่ <laughs> จอดลานจอดรถบ่ เอาไปจอดลานจอดรถดีกว่าปะ เนาะ น้องข้าวหอมเนาะ ใช่ไหม
ใช่
เอ้ย เก่งจังเลย แล้วไปจอดลานจอดรถครับ จังมาวนมานี่ วนวนวนเวียนอยู่อย่างนั้น รักล้วนๆ แต่กวนนะ รักเน้นๆ เป็นนะ <laughs> สวัสดีครับทุกท่านนะครับ ตอนนี้เฮากะวนอีกจักรอบก่อน
กรุณารัดเข็มขัดเบาะนั่งคนขับ
จ้ะ โอ้ย เราดูเส้นทาง โอ้ จอดลานจอดรถพุ่นดอก เราจะพาวนมาครับ วนวนเวียนเวียนครับ <laughs> ครับ ให้รถเนาะ วนเวียนไปรถเนาะ น้องข้าวหอมเนาะ ใช่ไหมจ๊ะ รักล้วนๆ แต่กวนนะ รักเน้นๆ แต่กันนะ นี่ครับ คือเส้นทาง คันมันออกไปนี่คือทางออก แต่ว่าเฮาสิเวียนเวียนเข้ามาอีกครับ อู้ เครื่องบิน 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 โอ้ น้องข้าวหอมเห็นเครื่องบินไหม น้องข้าวหอม โอ้ย ครับ เส้นทาง เกิดเนี่ยนะ สนามบินสุวรรณภูมินี่ครับ เข้าไปเวียนเข้าไปใหม่ครับ นี่แหละบ้านนอกเข้าเมือง แม่นบ่ข้าวหอม <laughs> ใช่ไหมน้องข้าวหอม เออ <laughs> จ้า ตัวโอเคไหม
ไม่
อ้าว ทำไมไม่โอเค ฮะ ตอนนี้จะไปที่อาคารผู้โดยสารนะครับ ขาเข้าหรือจอดรอบสองครับ เข้ามาอะไร น้องหอมคือสิมา น้องโดนัทคือสิมาล่ะ ระหว่างที่รับน้องข้าวหอมกับโดนัทได้ก็สิ มื้ออื่นก็จังสิเมือครับ ก็สิไปแวะสาวน้อยเพชรแพงอยู่เทิงศรีสะเกษเนาะครับเนาะ มารับงวดก่อน น้องโดนัท เช็คอินบ่ทันครับ <laughs> เดี๋ยวมารอบใหม่ ซื้อตั๋วมาใหม่เลยครับ นี่คือทางไปที่ผู้โดยสารขาเข้านะครับ ถ้าออกซ้ายนะครับ ก็จะเป็นผู้โดยสารขาออกครับผม ขาออกคือสิบินไปเมืองนอกครับ ตัวนี้มาแต่เมืองนอกครับ ขาเข้าครับ ขาเข้า วนเวียนเวียนไปใหม่ครับ <laughs> สวัสดีทุกๆ ทุกคนพี่น้อง ครับ ตอนนี้ก็จะไปหม่องเก่า หม่องเก่า หม่องเก่า หม่องเก่านี่คือลูกระนาด ตะแลง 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 เต็ง ตะแลง เต็ง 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 ตะแลง เต็ง เต็ง โอ้ย ทั้งมือหนึ่งจับมือถือ ทั้งมือ อ้าว อีโทรมาอย่างน้อ นอ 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 ปวดใจดังไฟสุมทรวง ทะลวงอกฉัน โอ้ โฟล์คสวาเกนรุ่นใหม่ โอ้ย ไม่ใช่อะไร กุญแจรถ น้องข้าวหอม น้องข้าวหอมรออยู่รถเด้อ ร้องเพลงให้ฟังหน่อยครับผม ได้ไงมาแล้ว เอ้า ถอดรองเท้าทำไม ใส่รองเท้าสิล่ะ นั่นไง อาโดนัทมาแล้วนั่น เอาหัว อ้าว ไปหาอาโดนัท นี่ อาโดนัทมาแล้ว จำกันได้ไหม จำกันได้ไหม ไม่เห็นเป็นปีแล้ว <laughs>
รู้จักเขาไหมเนี่ย เขาเป็นใคร เขาเป็นใครจำเขาได้ไหม
จำได้ไหม เอ๊ะใส่หัวมาบับ น้องข้าวหอมจำอาโดนัทไม่ได้ นี่อาโดนัทน้องโดนัท ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปหน่อย มาถึงไหนยังน้องโดนัท นี่ ลูกสาวครับลูกสาว น้องข้าวหอมจำอะไร ไปเป็นปี เอาขนของขึ้นรถ นี่น้องโดนัทมาแล้วคิดถึงป๊าป๋าไหม นี่ ผู้ร้ายปากแข็ง ฮัลโหลมีกระป๋อม ไอ้ไปกินกระป๋อม
ไปยกกระเป๋า
โอ้
เอายกให้เขายกให้เขา ยกยกโอ้ยถือรถได้มาล่ะ
โอ้ยคือหนักแท้
น้องน้องน้องอย่าออกไป เอกสารมาให้เขา
รถดีเอาไปไหม
ไม่รถเอามาเก็บให้เขาจะเอาไปทำไมเอาขึ้นหลังคาบ่
เอาไปทำไงเอาไปไง ระวังรถด้วยระวัง
ไหนจียอน
ขึ้นรถ เอา หมดจักดิ ตอนนี้น้องโดนัทมาถึงแล้วครับผมเมืองไทยแล้ว สนุกไหมอยู่ อเมริกา พูดภาษาอังกฤษด้วย
ร้องไห้ รถเป่าเป่า ทำไมงอดตัง
ฮะ
งอดตังยังไงบ้างกันนะ
แล้วเราก็ จะพาน้องโดนัทไป หาสาวน้อยเพชรแพง ขึ้นรถ
เป่าให้น้องหน่อยเป่าให้น้องหน่อย
จำเขาได้ไหม
จำได้ไหมจำอาโดนัทได้ไหม
ไม่ละ
สมอ
จำบุไรเขามาใจอุ้ม เขาแม่เอารูปหนูให้เขาดูแต่เขาดูตอนที่หนูแต่งหน้าเขาบอกว่าไม่ใช่
ไม่รู้จักเขาบ่
ทักทายหน่อยน้องโดนัททักทายหน่อย
สวัสดีค่ะทุกคน
ภาษาอังกฤษดิพูดภาษาอังกฤษดิ เอาพูดให้ฟังหน่อยคำหนึ่ง
Hi everyone, I'm come back.
Where you go? Where you go?
Very good.
Go home.
Where you come from? Where you come from? ฮะ
ไอไม่กินกระป๋อม
บอ where you come from?
แล้ว
ฮะ
ฮะ
แต่ you come from
พูดอะไรไม่รู้เรื่อง
มาจากไหนอ่ะ you มาจากไหน you
เขาโมโหเรื่อง
มาจากประเทศไทย
มาจากประเทศไหนนี่
มาจากอเมริกา
ก็พูดภาษาอังกฤษติล่ะ
I'm from America.
รัฐไหนรัฐไหน
<laughs> ทุกรัฐ
<laughs> ตอนนี้น้องเขาโดนัทก็มาถึง
เขาขอโทษเหยียบได้ไหม
ประเทศไทยแล้วครับเรียบร้อย
ขยับมา ขยับมา
ครับ
เดี๋ยวเขาเอา
รับเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็จะ
เดี๋ยวเขาเอากระเป๋าไว้ตรงนี้ก็ได้อุ้ยมันคือรู้จักความแท้ มันคือ
เก่งจังเลย
โอ้น้องข้าวหอมนี่ เก่งนี่เลย
จำเขาได้ไหม มันจำเขาไม่ได้
น้องข้าวหอม น้องข้าวหอมจำอาโดนัทได้ไหม ฮะ นี่ลูกใครสวยจังเลย
ร้อน
ร้อนบ่เปิดแอร์ข้างหลังติล่ะ ข้างบนนั่นเปิดแอร์น้องเลย หมุนขึ้นหมุน
เลื่อนไปทางนั้นไม่เออเลื่อนไปเลยเลื่อนไปเลย ไม่ใช่ไม่ใช่
พัดลมไปยัง
เลื่อนเลื่อนเลยเลื่อนเลย
เออ
มันร้อนไหม
เย็นไหม
มันร้อนไหมนี่ เฮ้ยก็น่ารักแท้ไอ้เต้า
พูดเก่งได้
เฮ้ยเขาพูดได้
พูดเก่งได้
ฮะพูดว่าอะไรนะ
แกะหน่อย
นี่ไม่เก่งแท้
น้องโดนัทนี่
พูดได้
อาโดนัทไปตั้งแต่น้องข้าวหอมยังพูดไม่เป็นเลยครับ ตอนนี้พูดเก่งนะได้นี่
ยากกว่าทำข้อสอบอีกเปิดไม่เป็น
<laughs> เราจะเดินทางนะครับทีนี้
เขาเปิดไม่เป็น
เดินทางไปเรื่อยๆจะไปใช้ระบบใจขึ้นกันครับสิไปกันกันได้ครับเด้อ <laughs> ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มากดติดตามรับชม
กรุณาปลดเบรกมือ
โอ้ <laughs> ลืมเปิดไปเมื่อ <laughs> สุขสบายดีพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยไผว่าเบิ่งอีสานเศร้าเด้อเศร้าเด้ออย่าสิได้ว่ามวนกันแท้ๆสาวน้อยเพชรกันแบงหนุ่มโจยมนินทร์ครับ จบแบบเท่ๆเจอกันครับมื้ออื่น
เป็นอะไร
ตอนนี้เอาไว้สนิก่อนขับรถพาน้องโดนัทเมือบ้านกันครับ ครับ
มันเล่นอะไรน่ะ
ตอนนี้เฮาก็อยู่สนามบินสุวรรณภูมิพี่น้องครับก็สิกลับบ้านครับผมเอาเสร็จกันครับแล้วเนาะขับรถก่อน <laughs> เจอกันคลิปใหม่ครับสวัสดีครับ